เวลาแล้วครับ ถึงเวลา โอ้ ปลาพี่น้องเอ้ย เอ้า โอ้ย เบิ่งเอาพี่น้อง พู้นน่ะ นี่คือลำน้ำยามบ้านสร้างแป้นครับ พี่น้อง มื้อนี้วันที่ 19 วันเสาร์ครับ เบิ่งเอาครับพี่น้อง เบิ่งนำกันครับผม นี่ครับ นี่ครับ นี่คือปลาสะดุ้งครับ เอา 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 โอ้ มีพอได้ครับ มีพอได้ มีพอได้ครับ นี่คือลำน้ำยามบ้านสร้างแป้น เสาร์ที่ 19 ครับ มื้อนี้ ยังมีอีกครับ อาทิตย์วันที่ 20 ครับผม สองมื้อครับ มื้อนี้มื้อที่ 1 มื้อแรก ประมาณนี้ก็เบิ่งนำกัน พู้นน่ะ พู้นน่ะ สะดุ้งเบิ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ ได้การนะครับ ได้การ ได้การครับ นี่คือปลาครับ เบิ่งเอาครับ เบิ่งเอา เบิ่งเอา แม่วัน แม่วัน เพิ่นว่าแม่วัน โอ้ โพู้นพี่น้องเอ้ย นี่ของแท้ ของแท้ แท้ว่า นี่ครับ นี่ โอ้ย พู้นน่ะ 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 เอา ให้มันหมาน ให้มันหมานครับ พี่น้องทุกคน ให้มันหมานเด้อ มื้ออื่นมาใหม่เด้อ วันอาทิตย์ครับผม
สองมื้อเด้อจ้า
ครับ สองมื้อซ้อนๆ ครับ นี่คือลำน้ำยามบ้านสร้างแป้น ตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดินครับ จังหวัดสกลนคร ครับ ปลาพอได้กินครับ พอได้กินอยู่ นี่ครับ พี่น้องเฮาก็ โอ้ หลายครับ ลงหลาย สะดุ้งดึงก็สิบ่ขึ้นครับพี่น้อง เอาลุ้น ลุ้น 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 เอาลุ้นครับ ลุ้น มีครับ มีพอได้ ประมาณนี้ครับ นี่คือลำน้ำยามบ้านสร้างแป้นครับ ขอขอบคุณเซียนๆ และทั้งหลายครับ มื้ออื่นมาใหม่เด้อ วันอาทิตย์ มาหลายๆ เด้อ มื้ออื่นแฮงม่วนคักกว่านี้ครับ ม่วนคัก ม่วนคัก โดดออกแล้วนั่น เห็นบ่ โอ้ ออกแล้วครับ ปลายังแล่นอยู่ครับ ปลายังแล่นอยู่ ขอขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนที่เข้ามาทักทาย มาให้กำลังใจครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ